จังหวัดนครนายก ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการจราจร ช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ 2566 ที่บริเวณลานหน้ากองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก นายบัญชา เชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ดูแลรักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกจราจร ช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ 2566 เนื่องด้วยช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ 2566 ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาของตน ตลอดจนเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนครนายก ซึ่งอาจทำให้เกิดผลกระทบต่อการเดินทางสัญจรของประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน และปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน รวมทั้งอาจมีการก่อความไม่สงบเรียบร้อยเกิดขึ้นได้ ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกได้กำหนดมาตรการในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย อำนวยความสะดวกจราจร ให้มีความปลอดภัยและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงระหว่างวันที่ 20 จนถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ซึ่งกำหนดเป้าหมายในการป้องกันและปราบปรามความผิดเกี่ยวกับการพนัน ยาเสพติด ความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง สถานบริการ บุคคลตามหมายจับ รวมถึงการตรวจค้นบุคคลและตรวจยึดรถต้องสงสัย เพื่อรองรับวันหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ให้บังเกิดผลปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และมีประสิทธิภาพเพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนครนายกอีกด้วยค่ะ News24 สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน